หลังจากที่ใบทุเรียนของเรานั้นนะครับ แก่ดำตันชันกระดกแบบนี้นะครับผมเนื้อใบแก่นะครับ ใบดำใบตัน ข้อใบกระดก และก็บวมแบบนี้นะครับ แบบนี้เรียกว่าใบแก่ดำตันชันกระดกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรานะครับสะสมอาหารลดน้ำจนระยะใบเนี่ยพัฒนามาจนถึงระยะใบนี้แล้วนะครับผมก็คือระยะใบที่แก่ดำตันนั่นแหละนะครับผมเราเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อให้ได้ดอกหรือประสบความสำเร็จแก่การออกดอกนะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับฟอสอีทิลอลูมิเนียมนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้ก็คือ สามถึงห้า ขีดนะครับต่อน้ำ สองร้อย ลิตร บวกกับตัว สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก เจ็ด ขีดต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะบวกด้วยนะครับก็คือตัวสารปรับค่า พี เอช น้ำนะครับผมสามตัวนี้ฉีดพ่นใต้ทรงพุ่มใต้ท้องกิ่งเท่านั้นนะครับข้างนอกทรงพุ่มหรือใบที่อยู่ภายนอกเนี่ยไม่ต้องไปฉีดมันนะครับฉีดพ่นหนึ่งครั้งพอเพื่อเป็นการปรับอุณหภูมินะครับปรับสภาพแวดล้อมของในต้นเนี่ยให้เหมาะสมแก่การออกดอกนั่นเองใบแก่น้ำตาลเนี่ยแน่นอนครับแล้วควรที่จะกักโศกถูกต้องไหมครับกักโศกงดน้ำแบบนี้เลยนะครับส่วนนี้ก็ได้ทำการเขาเรียกว่ากวาดโคลนออกแล้วก็ตากหน้าดินเรียบร้อยแล้วใบแก่น้ำตันกักโศกได้เลยแต่ถ้าใบยังไม่แก่น้ำตันเนี่ยอย่าเพิ่งไปกักโศกนะครับเพราะว่าจะเกิดปัญหาต่างๆมากมายเลยนะครับผมอย่างเช่น สมมุติว่าใบยังเป็นเพสลาดอยู่ยังไม่แก่ดีนะครับเวลาที่เรากักโศกไปเนี่ยดอกก็จะออกมายากออกมาน้อยแถมใบเก่าก็จะทิ้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอให้ใบแก่น้ำตันก่อนนะครับแล้วค่อยกักโศกฉีดปรับอุณหภูมิในต้นไปแล้วนะครับก็เริ่มกักโศก กักโศกไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนกว่าตุ่มตาดอกจะออกมาประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองถึงสาม กิ่งเนี่ยเริ่มเห็นตุ่มเล็กๆมาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปเข้าน้ำนะครับแต่ให้ทุกคนทำการฉีดกระตุ้นตาดอกได้เลยสูตรกระตุ้นตาดอกก็เหมือนกับสูตรการบ่มการปรับอุณหภูมิเลยครับผมก็คือตัวฟอสอีทิลอลูมิเนียมนะครับผม สามถึงห้า ขีดต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับผมบวกกับตัว สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก เจ็ด ขีดต่อน้ำ สองร้อย ลิตรและอีกตัวหนึ่งที่บวกเลยก็คือตัวไซโตไคนินถ้าท่านไหนนะครับใช้ไซโตไคนินของเกษตรรับทราบเนี่ยก็อัตรา สองร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับผมและอีกอย่างที่ลืมไม่ได้เลยต้องบวกทุกครั้งเลยก็คือตัวสารปรับค่า พี เอช น้ำนะครับผมจะบวกกับชุดสีเกลือด้วยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับฉีดกระตุ้นตาดอกไปได้เลยเนาะใต้ท้องกิ่งเหมือนเดิมฉีดหนึ่งครั้งพอนะครับแต่ยังไม่ต้องเข้าน้ำหลังจากที่เราฉีดกระตุ้นตาดอกไปแล้วนะครับตาดอกเนี่ยก็จะเริ่มออกมามากขึ้นนะครับกักโศกไปเรื่อยเนี่ยตาดอกก็เริ่มออกมามากขึ้น ตาดอกนะครับออกมาเกินครึ่งต้นปุ๊บนะครับให้เราทำการฉีดบำรุงได้เลยนะครับหรือว่าเข้าน้ำได้เลยเนาะและการเข้าน้ำครั้งนี้เนี่ยผมจะขอเรียกว่าการกระแทกน้ำนะครับการกระแทกน้ำคือการที่เราเพิ่มระยะเวลาการรดน้ำจากเวลาเดิมปกติเนี่ยเพิ่มไปเยอะๆเลยนะครับ สมมุติอย่างเช่นว่าช่วงทำใบสะสมอาหารเราลดอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงหรือ สามสิบ นาทีนะครับหลังจากที่เรากักโศกงดน้ำมานะครับโอ้โหตุ่มตาดอกมาเกินครึ่งต้นแล้วอยากเข้าน้ำแล้วนะครับเราเข้าน้ำหรือกระแทกน้ำไปเลยนะครับ หนึ่งชั่วโมงถึง หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับลดน้ำเยอะๆไปเลยนะครับหลังจากที่ตุ่มตาดอกเริ่มออกมาเกินครึ่งต้นนะครับผมอัตราสัดส่วนประมาณนี้นะครับลองไปคำนวณของแต่ละสวนดูกระแทกน้ำไปเลยครับหนึ่งครั้งก็อาจจะเว้นสักวันสองวันนะครับผมก็ครั้งต่อมาเนี่ยก็ลดเวลาปกติเหมือนที่เราเคยลดได้เลยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มทีละห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีไปเรื่อยๆนะครับตามขนาดของดอกและตามปริมาณของดอกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแขนงนะครับอย่าเพิ่งไปตัดแต่งนะครับเราต้องรอให้ดอกออกมาประมาณเกินครึ่งต้นก่อนนะครับดอกมาเกินครึ่งต้นนะครับจะเป็นก่อนเข้าน้ำหรือหลังเข้าน้ำก็ได้นะครับแล้วค่อยมาตัดแต่งแขนงเนาะเพื่อเป็นการกระตุ้นตาดอกนะครับผมเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะคิดว่าแขนงเยอะขนาดนี้นะครับผมบริเวณพื้นที่เหลือเนี่ยจะเหลือให้ดอกออกหรือเปล่าตามจริงแล้วเนี่ยมันก็เหลือเต็มไปหมดแล้วครับผมเนาะบริเวณพื้นที่ที่ดอกจะออกได้นะครับมันก็เหลือเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับรอดอกออกมาเกินครึ่งต้นก่อนแล้วค่อยขีบแขนงหรือตัดแขนงออกได้เลยนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเป็นอย่างดีเลยครับผมการบำรุงดอกเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับการบำรุงดอกเนี่ยตามจริงแล้วเนี่ยหลักๆเลยเนาะต้องมีชุดสี่เกอร์นะครับบำรุงดอกได้ทุกระยะเลยนะครับตั้งแต่ไข่ปลาตาปูหยีเตียนหนูนะครับมะเขือพวงเล็กมะเขือพวงใหญ่ได้หมดเลยทุกระยะเลยที่เป็นดอกนะครับผมชุดสี่เกลอยืนเป็นหลักนะครับแล้วก็จะบวกกับไซโตไคนินด้วยก็ได้นะครับแต่หลักๆเนี่ยขอยืนเป็นสี่เกลอเป็นหลักเนาะและถ้าเป็นในกรณีที่มีฝนตกดอกออกมายาวประมาณนี้แล้วกลัวดอกฟอเนาะเราก็บวกสิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ดไปด้วยได้นะครับใช้อัตราสามขีดนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรบวกกับตัวชุดสี่เกลอนะครับผมไซโตไคนินก็บวกไปด้วยก็ได้นะครับผมได้หมดเลยนะครับสารเคมีทุกชนิดนะครับก่อนที่เราจะผสมก่อนที่เราจะฉีดพ่นเนี่ยให้ปรับค่า พี เอช น้ำก่อนนะครับผมของผมเนี่ยก็ใช้ไฮโดรแม็กนะครับผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับดอกก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง ระยะดอกหอมก่อนดอกบานประมาณ สิบถึงสิบสอง วันนะครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมแนะนำว่าฉีดพ่นสารแฟคโคบิวทาโซนนะครับอัตรานะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วนอัตราการใช้ก็คือ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรซึ่งเป็นอัตราที่เบามากนะครับไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนนะครับให้ฉีดพ่นไปที่ดอกได้เลยเนาะแล้วโอกาสการติดก็จะดีขึ้นโอกาสติดแล้วทรงสวยก็จะมีมากขึ้นนะครับผมเนาะเป็นการเพิ่มโอกาสการติดที่จะเป็นลูกนั่นเองนะครับผมฉีดไปเลยนะครับก่อนดอกบาน สิบถึงสิบสอง วันหรือช่วงดอกเหลืองดอกหอมฉีดได้เลยนะครับขอนอกเรื่องดอกนิดนึงนะครับเป็นช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวนะครับผมก็หนีไม่พ้นคำว่าไรแดงเนาะระมัดระวังไรแดงกันหน่อยนะครับก็ถ้าท่านไหนไม่รู้นะครับว่าวิธีเช็คคือยังไงก็ตามจริงไรแดงเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยมันจะเป็นจุดขาวๆเนาะเป็นจุดขาวๆเป็นฝ้านะครับใบหมองเนาะ ถ้าเราเกิดความสงสัยว่าเอ้ยแบบนี้เนี่ย มีไรแดงหรือเปล่าเราก็ลองเด็ดใบมาดูนะครับนะ เอามือถือนะครับ อ่ะปิดจอมือถือให้สีดำอันนี้เนาะแล้วก็ลองเคาะๆดูนะครับลองเคาะๆอ่าอันนี้คือไม่มีนะครับไม่มีตัวอะไรเดิน แต่ว่าถ้าเป็นลายแดงนะครับถ้ามีลายแดงจริงเราเคาะๆแบบนี้ปุ๊บ เดินเต็มหน้าจอตัวเล็กๆเหมือนแมลงมุมสีแดงๆครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าแบบนี้คือเราต้องฉีดกำจัดได้แล้วนะครับและวิธีการกำจัดลายแดงนะครับในช่วงที่แบบว่าจะเอาดอกแบบนี้เนาะผมก็แนะนำว่าให้ใช้ตัวเป็นไพริดาเบนไพริดาเบนอัตราโดสที่เขาแนะนำเลยนะแต่ละแบรนด์ที่เขาแนะนำเลยนะฉีดไพริดาเบนสองครั้งก่อนฉีดปรับค่า พี เอช น้ำด้วยนะครับแล้วก็ยาไพริดาเบนนะครับหรือยากำจัดไรแดงเกือบทุกชนิดเลยเนี่ยไม่ควรที่จะผสมกับฮอร์โมนปุ๋ยหรือพวกยาเพี้ยนะเพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นเนี่ยไม่ควรฉีดคือยาไรแดงเดี่ยวๆเลยนะครับผมเอาอยู่แน่นอนนะครับฉีดที่ใบให้ชุ่มให้โชกเลยครับผมหลายคนนะครับอยากได้สูตรเร่งใบแก่เนาะเพื่อแบบว่าโอเคนะครับเราทำสารแล้วแบบว่าสารหลุดไปแลบเนี่ยอยากเร่งใบแก่เนี่ยต้องใช้ตัวไหนนะครับผมแล้วบางคนก็แบบว่ามีลูกลูกเล็กอยู่ไม่อยากให้ใบอะแตกออกมาเยอะอยากเร่งใบแก่ต้องต้องใช้สูตรไหนบ้างสูตรที่ผมแนะนำในปีนี้นะครับผมคือได้ผลมากแล้วก็มีชาวสวนหลายท่านนะครับได้นำไปใช้แล้วก็ได้ผลที่ตอบรับที่ดีนะครับผมนั่นคือตัว อี ที ฟอน ที่ผมเลือกใช้นะครับความเข้มข้นเนาะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้นะครับ สิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรไม่ควรต่ำกว่านี้หรือเกินไปกว่านี้นะครับทดลองมาแล้วนะครับ สิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยและใช้ได้ผลจริงนะครับผมใบไม่ร่วงแน่นอนและก็ใบแก่ด้วยนะครับบวกกับ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ อัตรา เจ็ด ขีดต่อน้ำ สองร้อย ลิตรแล้วก็บวกกับตัวชุดสี่เกอร์นะครับสามตัวนี้นะครับผมบวกกันแล้วก็ฉีดพ่นไปที่ใบนะครับผมใบระยะที่ควรฉีดพ่นเนี่ยคือระยะใบเริ่มกลางเนาะใบแตกออกมาปุ๊บเราไม่ต้องการใบนี้เลยว่ะใบเริ่มกลางเสร็จปุ๊บก็ฉีดพ่นสามตัวนั้นที่ผมบอกได้เลยเนาะหลังจากใบกลางปุ๊บฉีดพ่นหนึ่งครั้งพอนะครับหลังจากนั้นครับถ้าเราสมมุติว่าเราอยากให้เร่งใบแก่กว่านี้นะครับผมก็ฉีดต่อได้แต่ว่าให้ตัดตัว อี ที ฟอน ออกนะครับ อี ที ฟอน เป็นตัวเดียวที่แนะนำให้ฉีดพ่นแค่ครั้งเดียวพอและหลังจากนั้นก็ที่เหลือเป็น ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ นะครับชุดสี่เกอร์ก็ฉีดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าใบจะแก่ดำตัน ได้เลยนะครับผมเมื่อวานนะครับผมไปบรรยายมาก็มีท่านหนึ่งนะครับถามว่า อี ที ฟอน ที่พวกเรานะครับบอกไปว่าให้ใช้ครั้งเดียวเนี่ย สามารถใช้แบบว่าช่วงทำสารแล้วสารหลุดเนี่ยใช้หนึ่งครั้งได้ไหมแล้วช่วงเป็นลูกเนี่ย ใช้อีกหนึ่งครั้งได้ไหมสามารถใช้สองครั้งได้แต่ไม่ควรใช้ติดต่อกันทุกคนนึกภาพออกนะครับผมย้ำเตือนนิดนึงนะครับ
Okay.
ช่วงดอกบานก็เริ่มถอยน้ำตามปกติได้เลยนะครับผมหลังจากที่ใบนะครับเริ่มแก่ดำตันชันกระดกแล้วนะครับผมก็ให้ฉีดเพิ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับผมเพื่อให้ดอกออกมาง่ายขึ้นนะครับด้วยน้ำตาลกลูโคสนะครับผมน้ำตาลกลูโคสอัตราหนึ่งกิโลกรัมนะครับต่อน้ำสองลิตรนะครับผมบวกกับตัว ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ นะครับในกรณีที่เราใช้สะสมอาหารนะครับเพิ่มคาร์โบไฮเดรตเนี่ยใช้ศูนย์ สอง สาม สี่แค่สามขีดพอนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผมจะเป็นศูนย์ สอง สาม สี่ก็ได้หรือว่าศูนย์ สี่สอง ห้าสิบหกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวชุดสี่เกินเนาะฉีดพ่นสองครั้งใบแก่ปุ๊บฉีดพ่นสองครั้งแล้วก็พอได้แล้วนะครับผมถ้าใครสงสัยตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องก้องเข้ามาตอบนะครับแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube เกษตรรับทราบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ